เครื่องตัดหญ้ารุ่นกลางแบบนี้ตัดสนามหญ้าแบบนี้คงจะไม่เหมาะ วันนี้MASARUใจดีส่งมาให้ผมลองอีกแล้ว รุ่นนี้คือรุ่นยอดนิยม SCM 505N เดี๋ยวเอาเครื่องนี้ไปให้พี่จู้เหมือนเดิม แล้วดูว่าพี่จู้จะคิดยังไง พี่จู้ พี่จู้ พี่จู้วันนี้มีของเล่นใหม่มาให้ รุ่นนี้รู้สึกว่าจะประกอบมาพร้อมใช้งานเลยไหมเนี่ยก็แค่เราต้องใส่ใบแค่นั้นเอง ดูอุปกรณ์เขาแถมมามาตรฐานMASARUเหมือนเดิม
อืม
ดูจากสภาพก็ เหมือนเดิม
น่าเหมือนเดิมมันมาน่าจะมาเป็นชุดแถมอ่ะเป็นชุดแถมเหมือน
ใบ เป็น เหมือนกันทุกเครื่องก็ใบตัวบางเหมือนเดิม
เออ บางเหมือนเดิม
ใบมะละกอ
แต่มันก็ เหมาะกับงาน ไม่หนักมาก
แล้วก็อันนี้ก็โอเค
แต่ว่า อันนี้โอเคอันนี้เหมาะเลย
แถมมานี่ใช้งานได้ แล้วก็
อันนี้น่าจะเหมาะ เออ
กุญแจมันทีเนี้ยผมก็จะเอาเครื่องเนี้ยเอาไว้ให้พี่จูทำงานเหมือนเดิมเหมือนเดิมทดสอบทดสอบทดสอบ
กุญแจ อ๋ออ๋อ ครับ
เสร็จแล้ว ผ่านมาสัก 3-4 วันเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังจะรอดอยู่หรือเปล่านะครับส่วนแบตเตอรี่เราก็จะใช้เป็น2แบบเหมือนเดิม1เอาเป็นMASARUที่เราใช้ที่เราได้มาเป็น 4 แอมป์ของMASARU แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบตใหญ่ที่พี่จูมีอยู่แล้ว
เดี๋ยวเออ เอาที่ได้มาใช่ใช่ อืมอืม ครับผม แบตใหญ่ที่เราใช้งานจริงอะเนาะ
ใช่ใช่อันนั้นก็เอามาด้วยเราจะได้รู้ว่ามานั่งดูแล้ว
อืม อืม
ว่าเหตุผลว่าทำไมเขาถึงให้แบตก้อนเล็กมา
อืม
พอมันหมดแล้วมันจะได้พักเครื่องทีนี้ถ้าเกิดมันใหญ่มากมันเครื่องมันก็อาจจะร้อนไปแต่ว่าคนทำงานเขาไม่ใช้แบตก้อนเล็กเดี๋ยวอีกประมาณสัก3วันเดี๋ยวผมจะ
มันเป็นการ เครื่องอาจจะหนักอืม หนักไป
3-4 วันประมาณสัก 3-4 วัน
3 วัน4วันนี่แหละเออเข้ามาดูเนาะ
แล้วผมจะกลับคืนมาดูแล้วมาดูอัปเดตว่าการใช้งานจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงการใช้งานหนักมันจะรอดหรือไม่รอดมันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อเดี๋ยวเจอกันอีก3วันครับ
อืม อืม อืม
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราอยู่กับเครื่องมือตัดหญ้าของMASARUอีกแล้ว นี่ก็จะเป็น SCM 505 เป็นรุ่นยอดนิยมของMASARUเป็นวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับพี่จู้คนเดิมเลยพี่จู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เราก็อยู่ที่สวนภาวัล
ครับ
อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับไม่ได้ไปไหน <laughs>
ไม่ได้ไปไหนเลยโอเค เครื่องนี้ผมก็อย่างที่เคยบอกนะว่าผมก็ตัดหญ้าอยู่แต่ว่าเรื่องการใช้เครื่องตัดหญ้าแบบถือแบบเนี้ยผมก็ไม่ถนัดทุกครั้งที่ได้ตัวใหม่มารีวิวผมก็จะพยายามมาหาคนที่เขาใช้งานหนักใช้งานเป็นประจำอุปกรณ์ครบมีแบตเตอรี่สำรองที่สามารถทดสอบได้เต็มที่ซึ่งผมไม่ได้มีผมก็จะขึ้นมาแล้วก็มาคุยเรื่องจุดดีจุดด้อยจุดพิจารณาของแต่ละเครื่องวันนี้ก็จะมาอยู่กับผมก็คือเครื่องMASARUตัวนี้3วันที่แล้วผมได้เอาเครื่องนี้มาทิ้งไว้ให้พี่จูทดลองงานหนักที่เราตัดเป็นประจำอยู่แล้วหลังจากการใช้งานหนักมา3วันพี่จูคิดยังไงกับMASARUเครื่องนี้ครับ
อืม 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 แรกๆเลยเพราะว่าก็คือตรงบริเวณคอมันนี่แหละเพราะว่า คือเราเคยมีปัญหา
ครับ
มาก่อนกับตัวอื่นๆที่เราเคยใช้มาเพราะว่าคอมันไม่ค่อยแข็งแรงอะเนาะเราก็เลยมาเลือกไอ้ตัวที่มันคอมันแบบให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ แสดงว่าเครื่องตัดหญ้าที่เป็นลักษณะทรงเนี้ย จุดพิจารณาจุดหนึ่งก็คือเรื่องของคอเขาถ้าเกิดเราจะซื้อเราควรที่จะซื้อคอตัวที่มีคอแข็งแรง
ใช่เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันหนึ่งเพราะว่าพวกนี้มันขยับได้อยู่แล้วใช่ไหมครับพอมันขยับได้ปั๊บเนี่ยมันก็เป็นจุดอ่อนอยู่แล้ว
ครับอ๋อโอเค คือจุดเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนมองข้ามไปเนาะเพราะว่าการใช้เครื่องแบบนี้เราต้องใช้แรงเหวี่ยงเวลาเหวี่ยงแล้วบางทีไปชนไม้ชนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือ คือ
ทีเนี้ยเรื่องมอเตอร์เป็นยังไงครับตัวนี้
มอเตอร์ตัวนี้ที่ใช้นะตัวนี้ที่ใช้3
ครับ
วันมาเนี่ยก็ถือว่าปกติไม่เกิดปัญหาแล้วก็ไม่ overheat ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนจนแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราต้องหยุดนะอะไรอย่างเงี้ยพอเรา
แต่ถามว่ามีความร้อนไหมมันมีอยู่แล้ว
มี อยู่แล้วมีอยู่แล้วคือมันมีอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ามันร้อนในระดับที่เรารับได้ว่ามันไม่เสียหาย
ครับ
เออ
ไม่ได้หยุดทำงานใช่ไหมไม่ได้หยุดทำงานเองไม่มีกลิ่นไม่มีควัน
ไม่ได้หยุดทำงานคือ ไม่มีกลิ่นไม่มีควันเพราะว่าเวลาพี่ทำพี่จะทำต่อเนื่องอยู่แล้ว
โอเค ตัวเนี้ยที่พี่จู้ใช้งานต่อเนื่องเนี่ยแบตยิงยาวก้อนเดียวก่อนที่จะเปลี่ยนแบตใหม่เนี่ยได้กี่นาที
เฉลี่ยประมาณ40 นาที
40 นาที
40
40 นาทีทำงานไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีปัญหามาก
เราก็พักคนแล้วก็เปลี่ยนแบตลูกใหม่แล้วก็ทำงานต่อเนื่องได้เลย
ใช่ ใช่ ใช่
เรื่องแบตเตอรี่เราไม่พูดไม่ได้เลยแบตที่เขาให้มากับตัวเครื่องหรือว่าเราสามารถซื้อได้เนี่ยรุ่นที่เป็น
อืม
4.0 แอมป์แบบนี้
อืมอืม
แบตตัวเนี้ยใช้งานได้นานไหมครับ
ถ้าหญ้ามันหนาๆมากๆเนี่ยอันเนี้ยอาจจะใช้ได้น้อยน้อยกว่าน้อยลงแต่ว่าถ้าเป็นหญ้าแบบเอาแบบมาตรฐานก่อน
อืม
คือหญ้าแบบไม่สูงมาก
ครับ
แบบแค่ประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยสัก30
อ่า
เซนฟุตหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ไม่ขึ้นหนาจนเกินไปเงี้ย
อืม
30 นาทีอะได้
30 นาทีแบบสบายสบาย
ได้ สบายสบายได้ถ้าเป็นแบบหญ้าหนาๆแล้วก็คือพอมันหนาปั๊บมันมีแรงต้านเยอะใช่ไหมครับแบตมันก็จะใช้
ครับ อืม
ไฟเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะลดลงมาประมาณ20 นาที
ทีเนี้ยถ้าเกิดอย่างที่เราพูดถ้าเกิดเป็นลักษณะเหมือนกับสวนข้างบ้านบ้านจัดสรรมีพื้นที่ไม่ได้เยอะมากประมาณสัก50
อืมอืมอืม
ตารางเมตรอะไรประมาณเนี้ยแบบก้อนเดียวเนี้ยอยู่ไหม
พอแล้ว พอแล้ว
ได้นะ
เพราะว่าเท่าพี่ดูนะอย่างแบตเข้ามาอันเนี้ยดีนะ
ครับ
ก็ที่ลองใช้งานเนี่ย 4 แอมป์เนี่ยของ Masaru เนี่ยถือว่าตัดได้เป็นงานเลยนะ
เนี่ยผมอยากพูดเรื่อง ใบมีดที่ใช้นิดนึง
ครับ
ใบมีดเราสามารถใช้ใบมีดมาตรฐานที่ขายทั่วไปกับร้านเกษตร
ได้ได้ได้หมดได้หมดได้ทุกอย่างได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างเลยรูเท่ากันหมด
เท่ากันหมด
ทีเนี้ยตัวเนี้ยพี่จูใช้ใบมีดกว้างที่สุดที่เคยใช้กี่นิ้ว
10 นิ้วมั้ง 10 อืม
10 นิ้ว คือที่เขาแถมมาเนี่ยน่าจะประมาณ8-9 นิ้วได้ไหม
ได้ได้ 9 นิ้ว
โอเคแสดงว่าเราเพิ่มก็ได้เหมือนกัน
เพิ่มได้คือได้ตามท้องตลาดหมดแหละ
ทีเนี้ยหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนจะคิดว่าโอเคจำเป็นไหมจะต้องใช้ใบมีดลักษณะที่เป็นเบาหรือว่าเราใช้ใบมีดหนักได้
เคยลองใช้ใบมีดหนักๆได้นะ ได้นะไม่มีผลนะเพราะว่า
ได้อยู่
คือ มอเตอร์มันแรง
มอเตอร์นี่ไหว
ไหวไหวไหว
แต่ว่าเราอาจจะเสียแบตนิดนึงเพราะว่ามัน
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีภาระงานเพิ่มขึ้นไง
หนักเนาะ แต่ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องมอเตอร์คือใบมีดนี่10 12 นิ้วนี่ก็ยังได้
ได้ได้แต่ว่าเปลืองแบต
แต่ว่าเปลืองแบต ซึ่งตัวนี้เขาก็สามารถปรับคอได้หลายองศาเหมือนกัน
ปรับได้หลายองศาใช่ครับ
ก็คือถ้าเกิดเราเป็นแบบเนินนิดนึงเราก็ปรับให้มันเฉียงขึ้นถ้าเกิดเรา
ใช่ครับใช่ ก็
เล็มขอบเราก็ปรับระยะตรงก็ได้นะแสดงว่านี้ก็สามารถแปลงได้หลายที่
แล้วแต่ ก็แล้วแต่ มัน ก็แล้วแต่ถนัดใคร
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือเขาสามารถยืดหดได้ทีนี้การยืดหดเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรทำไมเราจะต้องยืด
ยื่นหดได้ คือคนมันสูงไม่เท่ากัน
ขึ้นอยู่ความสูงของคนใช้งาน
ใช่เพราะว่าเวลาเรา อย่างคนที่เขาสูงสูงมากๆอะ
ครับ
เขาก็ปรับให้มันสั้นๆ
โอเค
แบบปรับสูงต้องเอ๊ะต้องปรับให้ยาวๆ
อ่า
เพราะว่าถ้าปรับสั้นเขาก็ต้องก้มนะฮะมันก็อยู่ที่ส่วนสูงเพราะว่าถ้าเราต้องปรับให้เราไม่ก้มจนเกินไป
โอเค แสดงว่าการที่ปรับได้แบบนี้ก็จะเหมาะกับคนใช้งานได้หลายๆคนโดยไม่
ก็หลากหลายดีเพราะว่าความสูงแต่ละคนไม่เท่ากัน
เรามาพูดถึงเรื่องการประสบการณ์การใช้งานมั่งเราพูดถึงตัวอุปกรณ์ไปแล้วประสบการณ์การใช้งานเมื่อกี้ผมไปดูพี่จูตัดหญ้ามา
อ่าฮะ อืม
ผมสังเกตดูว่าเวลาตัด การหญ้าของเราที่ตัดออกมาได้งานที่ละเอียดแม่นยำกว่าทำไมเครื่องนี้ถึงได้งานที่ละเอียดแม่นยำกว่าเครื่องที่มันเป็นเครื่องใหญ่
คือด้วยความว่าหนึ่งมันมีความกระทัดรัด สองเป็นระยะ มันเป็นระยะที่ไม่ไกลมากจนเกินไปที่เราจะกะเราทำในแปลงที่มันแบบว่าค่อนข้างที่แบบว่าแคบๆอะครับ
ครับ
ไอ้พวกเนี้ย เหมือนเราทำงานศิลปะ
อ่า
ถ้าเราทำอะไรอยู่ไกลๆมันก็ไม่นั่นใช่ไหมแต่ถ้าเรามองใกล้ๆจุดอย่างเงี้ยมันก็ทำได้
อ่า มันก็จะละเอียดกว่า
ละเอียดกว่าอืม
โอเคแสดงว่าสำหรับเพื่อนๆคนที่เขาไม่ต้องการจะถือของที่มันหนักมากเพราะว่าน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะตัวนี้ด้วยการที่น้ำหนักมันไม่ได้เยอะมากน้ำหนักมันเบาพอสมควร
เบาอืม อืม
การที่ใช้งานบางคนเขาก็ก็อาจจะคิดว่าการตัดพื้นที่เยอะต้องใช้เครื่องใหญ่ในการตัดแต่ถ้าเกิดเราถนัดเราชำนาญมันก็ทำได้เหมือนกัน
มันทำได้เพราะว่าถ้าเรา ชำนาญนะฮะ
ครับ
ไอ้มันก็แกว่งได้เท่ากับเครื่องใหญ่เหมือนกันอืม
เราจะพูดถึงข้อดีไปแล้วเราจะไม่พูดถึงจุดพิจารณาหรือข้อเสียก็ไม่ได้หลายอย่างนะพี่จูเช่น
อืม ใช่อืม อืม
ราคา
ใช่เป็นตัวกำหนดด้วย
ราคาด้วยนู่นนั่นนี่มันก็เป็นตัวกำห
ตัวกำหนดใช่อืมว่ามัน
นดว่าอุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์เขา
ก็ต้องทำ
ทางผู้ผลิตเขาสามารถใส่อะไรเข้ามาได้
ก็ทำได้แค่นี้แหละอะไรเงี้ยในราคาเท่านี้อะไรเงี้ย
ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องนี้ก็ไม่ได้มีราคาที่สูงมากพันกว่าบาทนะเครื่องเปล่า
ใช่ ใช่ใช่ไงอืมอืม
ไม่ถึง 2,000 นะตัวนี้เพราะฉะนั้นราคาที่มันแค่พันกว่าบาทเราจะมาแบบคิดว่ามันจะต้องได้ทุกอย่าง
มันเป็นไปไม่ได้ไม่เป็นไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้มันจะต้องมีแบบจุดลดทอน
เป็นธรรมดา
สิ่งที่พี่จูคิดว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้คือตรงไหน
คืออันนี้คือตัวมือจับตัวนี้
มือจับ
ตัวมือจับตัวเนี้ยมัน เหมือนกันกับไอ้ที่เราเคยประสบปัญหาของทันสู้เพราะว่ามันน่าจะ อันแทบจะอันเดียวกันนะเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
เอาง่ายๆอันดับแรกก็คือว่าไอ้ตัวล็อกเนี่ย ปกติพี่จะใช้ องศาประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าเวลาเราทำงานไปสักพักเนี่ยเห็นไหมมันขยับนะมันขยับ
อ๋อคือมันไม่ได้แน่นหนาขนาดนั้น
มันไม่ได้แน่หนา ไม่แน่หนาพอเราทำงานยิ่งเราทำงานแบบ เร็วๆ
ครับ
สมมติว่าเราไปอยากไปอย่างเงี้ยไปเร็วเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะขยับ กึกมา
อ๋อ ก็มันไม่ได้ล็อกมันไม่ได้ล็อกตายตัวแข็งแรงขนาดนั้น
มันไม่ได้ล็อกคือ มันไม่ใช่คือมันไม่ คือมันไม่ อะไรเรียกว่าไงแต่ละจุดมันไม่เสถียรอ่ะ
แสดงว่าบางจังหวะเวลาเราทำงานมันจะคลายล็อกของมันเองแล้วมันจะตึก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 
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่จังหวะที่มันเราขยับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็ดันขยับ
ครับ
มันเป็นจังหวะหนึ่งแล้วทำให้เราทำงานสะดุด
ไอตัวด้ามจับเนี่ยด้วยการที่มันเซาะรูมามีร่องมา
มีร่องเซาะเป็นร่องมา
คืออาจจะเพื่อประหยัด
ใช่
วัสดุ
วัสดุ
ตรงนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะต้องหัก
มันต้องเนี้ย
มันจะดีอยู่แล้วอีกนิดนึงนะ
มันจะดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันแข็งแข็งนะแข็งปุ๊บเลยนะ อยู่นิ่งๆกับเขาเนี่ยการที่เราควบคุม control เขาอะมันจะง่ายเพราะว่ามันจะขยับพอมันขยับปั๊บมันก็จะมาเสียตรงนี้แหละ
ครับเพื่อนๆหลายๆคนก็เป็นช่างเนาะเขาก็อาจจะดัดแปล
อาจจะดัดแปลงได้
งได้ให้มันกระชับแน่นกว่านี้อันนี้ก็ถ้าเกิดทำได้ก็ดีไปเลยแต่ถ้าเกิดทางบริษัทถ้าเกิดเขาสามารถปรับปรุงตรงนี้ได้ก็ถือว่าเยี่ยม
ดัดแปลงได้ ก็ดีกว่านี้ ถ้าทำได้ก็ทำดี ถ้าเขาพัฒนาในรุ่นต่อๆไป
ให้มันแข็งแรงกว่านี้
ก็ตัวเนี้ยก็น่าจะดี
ว่าเวลาแบบเพื่อนๆไปดูรีวิวหลายๆที่อย่างเงี้ย
อืม
เขาก็พยายามขายของแหละเขาก็ว่าทุกอย่างมันดีหมดแต่ว่าถ้าเกิดเราจะรู้จริงๆว่าอันไหนที่มันควรที่จะปรับปรุงหรือไงเราต้องหาคนที่เขาทำงานจริงๆคนที่ใช้งานจะได้รู้ว่า
อืม
เนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆอย่างวิดีโอที่แล้วอ่ะพี่จูคือไม่มีใคร
อ่า
คิดถึงเรื่องการจับของเครื่อง520ที่ว่ามือหนึ่งเราจะต้องค้างอย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าผมไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยครับดีมากเนี่ยอย่างหนึ่งที่พี่จูบอกว่าถ้าเกิดมีจะดีกว่านี้
จะดีกว่านี้
ก็คือ การปุ่ม safety เปลี่ยนที่ให้หน่อย
เปลี่ยน คือการที่มันมาอยู่อย่างเงี้ยฮะ แล้วทำแล้วต้องมา เนี่ยแล้วก็มากดเงี้ย
ครับ
มันปวดนิ้วมากเลยมันปวดนิ้วโป้งมากเลย
ถ้าเกิดย้ายตัวนี้
มาอยู่ข้างบนสมมติว่าข้างบนเราข้างหลังก็ได้ด้านหลังแล้วเรากำเงี้ยแล้วก็ทำงานไปด้วย
มาอยู่ข้างหลังตรงนี้นะ อ๋อ
อย่างเงี้ยไปเลยเงี้ยถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยอันเนี้ยจะช่วยได้เยอะ
ก็คือ ถ้าเกิดเราไม่กดอย่างนี้ก็ไม่ทำงานแต่ว่าเวลาเราจะกำมันก็ทำงาน
อยู่แล้ว มันก็ทำอยู่แล้ว
เฮ้ยอารมณ์เหมือนอันนั้นอ่ะปืน
อันน่ะ
1911 อ่ะที่มีเซฟนกอยู่ข้างหลังโอเค
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นไง
ถ้าไม่กำก็ไม่ทำงาน
ใช่อืม
โอเคแสดงว่าถ้าเกิดเพิ่มตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีนี้เรามาสรุป
จะก็ อ่าฮะ
การใช้งานและก็เครื่องของตัวนี้ดู
อืม
ข้อดีเราก็พูดไปถึงหลายๆอย่างมันก็ดีหลายๆอย่างเลยเนาะ
ครับ
ทั้งมอเตอร์ทั้งน้ำหนักแบตเตอรี่การทำงานคอที่มีความแข็งแรงขนาดนี้อันนี้ก็คือเราไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นอยู่ละ
อืม อืม
ทีนี้ จุดพิจารณาก็มีอย่างที่บอกครับก็คือด้ามที่มันอ่อนแอหน่อยมัน
ด้าม อ่อนแออ่อนแอ
อันน่าจะดีกว่านี้ แต่ว่าอย่างบอกครับเพื่อนๆไป DIY เพิ่มได้นะ ของพวกนี้มันไม่ได้แบบทำงานยากขนาดนั้น
คือคนไทยอะเก่ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าปุ่ม safety ขึ้นมาอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ยก็จะดีกว่า
ก็จะดีกว่า
ไม่ต้องแบบมันเจ็บนิ้ว
มันเจ็บนิ้ว
มันเจ็บนิ้วจริงๆ
เจ็บนิ้ว
หรือไม่ก็ทำให้มันล็อกได้
ใช่
นี่ก็จะช่วยได้เยอะเลย อยากให้พี่จูเปรียบเทียบตัวเนี้ยกับแทนสู้นิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ได้เปรียบเทียบขนาดนั้น แต่เราอยากจะดูความคล้ายคลึงว่า 2 เครื่องเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงยังไง ถ้าเพื่อนๆจำเป็นจะต้องเลือกซื้ออันไหนสักอย่างหนึ่งจุดพิจารณาที่ควรที่จะเลือกความแตกต่างระหว่างสองอันเนี้ยคืออะไร อันนี้ก็คือเครื่องที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คือเครื่องเก่าก่อนที่พี่จูจะได้มาลองใช้ตัวนี้ดูก็ของตัวนี้ก็จะเป็นบริษัทของสีเขียวแทนซุของเขาจากรูปร่างพี่จูบอกว่า ถ้าเกิดมันพังจะเปลี่ยน ก็คือดูแล้วทุกอย่างนี่เหมือนกันแบบ
ใช่
เกือบ 100% เลย
ใช่
คือหลับตาคำดูเนี่ยไม่รู้เลย
เอาจริงนะเท่าตอนที่มาพี่เช็คเรียนกันเช็คพระเลยนะตำหนิมัน
ดูตำหนิทุกตำหนิเลย
<laughs> มันแทบจะก็คือบล็อกเดียวกันนั่นแหละนะ
ทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยคือบล็อกเดียวกันเลยเอาแว่นส่องพามาในแทบเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
แต่ต่างกันที่ขั้วแบตเตอรี่
ใช่ก็คือชิ้นงานตัวเนี้ยไม่เหมือนกัน
ตัวนี้เป็นขั้วอะไรพี่ดู
อันนั้นจะน่าจะเป็น
MT ไหม
MT
ตัวนี้เป็นขั้ว
DY
DY เราก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ Masaru
ใช่
โอซุกะหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นขั้วตัวนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เหมือนมากิตะ
ใช่
ผมอยากถามเรื่องแบตเตอรี่นิดนึงแบตตัวเนี้ยของแทนสู้มาเขาผมก็อ่านภาษาจีนไม่ออกเนาะ
เออ
แต่ที่สังเกตเห็นได้เนี่ยคือเขาเขียน 20 ทีนี้มาดูของ Masaru
อ่าฮะ
ทีเนี้ย Masaru ดูขนาดเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลย
ใช่
กับแบตตัวนี้คืออันนี้ก็เป็นรุ่นแบตปกติของ Masaru ที่เขามีเลย
ใช่
ข้อดีของแบตอันนี้ก็คือมีสถานะไฟให้ แต่ตัวนี้ไม่ได้มีให้แบตความใหญ่ต่างกันขนาดนี้ เวลาใช้งานจริง
ใกล้เคียงกันอยู่นะ
แทบจะไม่ต่างเลย แต่น้ำหนักนี่ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันเลยแต่ว่าอันนี้เล็กกว่า
คือเอาจริงอย่างวันที่เราใช้ตัวนี้
ครับ
กับวันที่ใช้อ่ะก็ประมาณใกล้เคียงกันแต่เราใช้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำงานได้เกือบพอๆกันเลยนะอะไร
คราวนี้เขาก็บอกแน่นอนชัดเจนเลยว่ามันเป็น 4 แอมป์
เราก็อันนี้เราก็คิดว่า อันนี้คือความน่าเชื่อถือใช้แล้วมันรู้สึกว่ามันใช้แล้วมันได้ตามไอ้ที่เขา
ตามสเปคที่เคลมไว้ทีนี้วัสดุตัวนี้ก็ดีกว่าแน่นอนดูข้างล่างนี่เป็นยางนะอันนี้แบบพลาสติกเลยเพื่อนหลายๆคนก็ยังมีการตัดสินใจเหมือนพี่จูอยู่ว่าจะไปตัวนี้หรือจะไปตัวนี้ดี
อ๋อ
ถ้าเกิดเรื่องของราคาผมว่าใกล้เคียงกันนะราคาเนี่ยไม่แทบไม่ต่างกันเลยแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องว่าถ้าเป็นพี่จูจะซื้อตัวไหนดีตัดสินใจได้หรือยังที่บอกว่าจะเลือกสักตัว
คือถ้าตอนที่แรกแรกเริ่มเนี่ยที่ยังไม่ได้ลองอะนะ
ครับ
แน่นอนเราก็ต้องกลับไปตัวเดิม
เพราะว่ามันดี
เพราะว่าเราได้ใช้มาแล้วเพราะเราใช้มาแล้วแต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ว่า ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเราไม่รู้ยังไงเลยนะไม่รู้ยังไงเพราะว่า มันเราก็เห็นอยู่มันมาอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าถ้ามาของ
ครับ
ที่มียี่ห้ออย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวแทนจำหน่าย อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะตัดสินว่าเราควรจะซื้ออะไร
ครับซึ่งเท่าที่ผมดูนะคือ หลายๆเพื่อนๆหลายๆคนคือถ้าเกิดพังเคลมเขาส่งตัวใหม่มาเลย
ได้
อันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหนบริการแบบนั้นเพราะว่าเขาหนึ่งแทนสู้ก็ไม่ได้มีหน้าร้าน
ใช่ อืม
สองก็คือเขาไม่ได้มีตัวแทนจำหน่ายไม่ได้มีศูนย์บริการที่เป็นทางการ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราพูดถึง MASARU แต่ MASARU เนี่ยคือคนไทย 100%
ก็นั่นแหละก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่แบบว่าทำเป็นให้เราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราควรจะเลือกอะไรเนาะ
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการผลิตเครื่องมือมันก็คงไม่ได้ผลิตอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วสักอันหนึ่ง
เท่าที่ดูมันก็คงไม่อยู่แล้วเพราะว่ามัน
<laughs> ไม่ใช่หรอกเพราะว่าบล็อกมันเป็นเดียวกัน
ใช่
แต่ว่าอันนี้ก็จะมีความเชื่อถือเพราะว่าเขามีตัวแทนจำหน่าย
นั่นแหละ
โอเค MASARU ตัวนี้เหมาะกับใคร
ว่าส่วนใหญ่เนี่ยบ้านที่เป็นบ้านจัดสรรที่มีพื้นที่ข้างๆบ้านอย่างเงี้ยสักเมตร2 เมตรอันเนี้ย
ครับ
เหมาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เสียงก็ไม่ได้รบกวนใครมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เบา แล้วก็ปลอดคือถ้าเราใส่เองแล้วก็ยิ่งปลอดภัยใหญ่อะไร
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ทำสวนแล้วก็มีสิ่งกีดขวางเยอะโอเค
มี ทำสวนไม่ ใช่แล้วก็อีกอันนึงก็คือสวนที่เป็นสวนแบบว่าผลไม้ที่ปลูกทีๆอย่างเช่นฝรั่งเงี้ยอย่างฝรั่งที่เขาปลูก
ครับ
บางเจ้าปลูกเมตร50อย่างเงี้ยบางเจ้าเมตรหนึ่งก็มีอะไรเงี้ย
ครับ
คือมันที่มันแคบพอที่มันแคบปั๊บเนี่ยมันก็ต้องการความคล่องตัวการที่แบบว่าเข้าไปได้ง่ายๆสะดวกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราตัดรอบๆคูด มันก็จะทำให้เราแบบว่ากะได้แม่นยำดี
โอเคเพื่อนลองพิจารณาดูว่าเนี่ยมันเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่า
อืม
เราของเรามีสนามใหญ่หรือสนามเล็ก
อืม
ความคล่องตัวของการใช้ดีหรือไม่ดีอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอรีวิวลักษณะแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดถูกใจส่วนคนที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือ
อืม อืม อืม
Subscribe กดให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องแบบนี้ต่อไปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่จู้มากๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณ MASARU ที่ส่งมาให้
ใช่เขาส่งมาให้ครับเราก็จะได้ลอง
คือผมก็ต้องบอกตามความจริงว่าเขาส่งมาให้รีวิวนั่นแหละ
เออ
แต่ว่าผมชอบนะสำหรับตัวส่วนตัวนะสำหรับบริษัทนะไม่ใช่สำหรับเครื่องมือนะ
อืม อ่า
คือบริษัทเขาอะคือเขาแฟร์กับเราอย่างหนึ่งก็คือส่วนมากที่เขาส่งอุปกรณ์ให้คนอื่นเขาจะให้เป็นการโฆษณาส่วนมากแกะกล่องเอามาตัด3ทีจึ๊ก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 ดีมากเลยครับซื้อเลยครับ
มัน
บริษัทเนี้ยเขาบอกผมมาว่ารีวิวได้เลยเอาตามความเป็นจริงคืออันนี้ผมชอบว่าเขามีความแฟร์นะถ้าเกิดเราจะดูบริษัทระยะยาวอันนี้ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่เราควรพิจารณา
อืม เออ คือมันเป็นเหมือนกับว่า
ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่รับชมช่องแบบนี้แล้วฝากติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปในอนาคตด้วยนะครับวันนี้ผมมดกับพี่จู้จากช่อง
ครับ
Mod Mows ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่จู้ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ